สวัสดีครับ ผมบูมนิสสัน ช.เอราวัณสาขานครปฐมนะครับ วันนี้นะครับบูมได้จัดเตรียมตกแต่งรถก่อนส่งมอบให้ลูกค้าอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้จะเป็น Nissan kicks e-Power รุ่น V นะครับ ราคาอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ถ้าเป็นสีเทาเพิ่มเงินอีกมา ห้าพัน บาทนะครับ ตอนนี้บูมได้จัดแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ศูนย์จุดเก้าเก้า ของแถมครบนะครับ ทุกขั้นตอนทุกรายละเอียดก่อนส่งมอบนะครับบูมดูแลนะครับ ตรวจเช็คให้อย่างละเอียดนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อบูมได้นะครับ เบอร์และไลน์ของบูมอยู่หลังท้ายคลิปนี้นะครับ ยังไงเดี๋ยวบูมพาไปชมรอบตัวรถกันนะครับ เชิญครับ